สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ ptsiamrath ทีวีพาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศประเพณีตักบาตรร้อยพระทางเรือวัดสุทธาโพธิ์เขตลาดกระบังของเรานี่เองครับ ประเพณีดังกล่าวนี้เป็นประเพณีของชุมชนชาวมอญที่อาศัยอยู่บริเวณวัดแห่งนี้รอบๆบริเวณวัดแห่งนี้และมีการสืบทอดประเพณีมาเป็นเวลาช้านาน และทุกๆปีนะครับวันอาทิตย์แรกของวันออกพรรษาก็จะมีประเพณีดังกล่าวนี้เกิดขึ้นวันนี้นะครับผมและสาวน้ำมนต์คนหน้าบานครับน้องอันพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศกันสดๆมาดูบรรยากาศการทำบุญไหว้พระและเป็นการสืบทอดประเพณีของชาวไทยมีความสนุกสนานหรือจะเป็นยังไงไปติดตามชมกับน้องอันนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะน้องอันพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่วัดสุทธาโพธิ์นะคะและวันนี้นะคะจะมีการตักบาตรพระร้อยนะคะซึ่งเป็นประเพณีที่มีการสืบต่อกันมาช้านานของชุมชนชาวมอญที่นี่นั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะน้องอันมาที่กองอำนวยการแล้วนะคะมาลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเขาจะพาเราค่ะไปลงเรือเพื่อไปเก็บบรรยากาศแล้วก็ภาพสวยๆด้วยค่ะโดยแจกเบอร์เชิญมาให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปล่องเรือทางน้ำแล้วก็บันทึกภาพสวยๆมาฝากกันค่ะ
ถือว่าเป็น โอกาสที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่น้องครับท่านสมาชิกสภาเขตนะครับ ก็ งานวันนี้ถือว่าไม่มีเจ้าภาพ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะน้องอันค่ะอยู่บนเรือแล้วตอนนี้นะคะเขาจะพาเราค่ะล่องไปดูนะคะบรรยากาศสองฝั่งริมน้ำที่มีประชาชนนะคะทั้งสองฝั่งนี้นะคะมารอบิณฑบาตเพื่อที่จะมาตักบาตรพระร้อยในครั้งนี้ด้วยค่ะ ซึ่งบรรยากาศนะคะเต็มไปด้วยความคึกคืนมากๆเลยทีเดียวนะคะบริเวณสองข้างฝั่งนะคะก็จะมีประชาชนจำนวนมากนะคะมีข้าวสารอาหารแห้งเพื่อที่จะมารอเตรียมตักบาตรนั่นเองค่ะและที่บรรยากาศของคุณผู้ชมเห็นอยู่นะตอนนี้นะคะก็จะมีการประดับตกแต่งเรือที่สวยงามค่ะที่เต็มไปด้วยวิถีชีวิตต้องบอกว่า จะมีการแต่งกายย้อนยุคเหมือนเจ้าขุนโบราณนะคะคุณผู้ชมรวมไปถึง ชาวบ้านนะคะก็จะมีการ ขึ้นมาร้องรำทำเพลงบนเรือเพื่อสร้างความเพลิดเพลินให้กับคนที่มาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูใหม่แล้วกัน
โอ้วันนี้จะมาเป่าคาถาสาวฮักสาวโหมสักกำก่อนเด้อ
ได้เจอแม่คุณคนสวยใจอ่อนระทวยระทม อยากได้เธอมาชม ไม่รู้จะทำยังไง หากมีมนต์คาถา ปิดบังดวงตาและดวงใจ จะเสกให้เธอหลงไหล ให้เสมาเสมา
ไผ่ก็ได้ท่องเอาเนอะ
โอมอัปปนาเฮอเปนะฮานะ
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าคลองลำปลาทิวนี้นะคะแยกออกมาจากคลองแสนแสบจะเห็นได้ว่าน้ำที่คลองลำปลาทิวเนี่ยแตกต่างจากคลองแสนแสบนะคะเพราะว่าเป็นน้ำที่ยังสะอาดอยู่วิถีชีวิตของชุมชนที่นี่ค่ะเขาไม่ได้ปล่อยน้ำเสียลงไปในคลองนะคะคนริมคลองที่นี่นะคะเขาอนุรักษ์น้ำ ไว้เพื่อความ สะอาดจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะมีทั้งปลาเล็กปลาใหญ่อยู่ในคลองซึ่งมองไปเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยทีเดียวค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้ก็คือผู้ที่มาร่วมตักบาตรในวันนี้นะคะมากี่ปีแล้วคะ
ปีนี้เป็นปีที่สองค่ะ
อ๋อมาปีที่สองหรือว่าวันนี้พาน้องมาด้วยนะคะเป็นยังไงคะกิจกรรมในงานรู้สึกเป็นไงเอ่ย
ก็ สนุกดีค่ะ
สนุกดีเรียกได้ว่ามาทำบุญมาเป็นครอบครัวหรือเปล่าคะเนี่ย
ครอบครัวค่ะ
อืมแล้วเป็นไงคะรู้สึกรู้สึกแบบยังไงบ้างได้มาทำบุญแล้ว
ก็รู้สึกอิ่มบุญรู้สึกไอ
รู้สึกยังไงคะมาร่วมกิจกรรมในวันนี้
ก็ดีค่ะ
ได้บุญด้วยใช่ไหมคะมากี่ปีแล้วคะ
ค่ะ เพิ่งมาปีแรกค่ะ แต่ว่าคนแบบเยอะมากแล้วก็แน่นเข้าไม่ค่อยได้ค่ะ
อืม ค่ะแล้วมากี่คนคะปีนี้
มากันทั้งครอบครัวเลยค่ะ
อ๋อมากันทั้งครอบครัวนะคะคุณผู้ชมคะบรรยากาศตอนนี้นะคะริมสองฝั่งคลองค่ะคนแน่นหนามากเลยตอนนี้นะคะน้องอันก็นำของเพื่อที่จะมา ใส่บาตรนะคะตอนนี้กำลังรอพระอยู่ค่ะตอนนี้ขบวนพระนะคะเริ่มมาเรื่อยๆจะเห็นได้ว่าบรรยากาศของประชาชนที่มารอใส่บาตรตรงนี้นะคะแน่นหนามากๆเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าถ้าจะได้บุญนะคะต้องอดใจรออีกนิดนึงร้อนก็ไม่เป็นไรค่ะ
คุณผู้ชมคะ นอกจากนี้เสน่ห์อีกหนึ่งอย่างก็คือ การถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ที่ชาวลาดกระบังได้จัดขึ้นตกแต่งอย่างสวยงามด้วยเครื่องสำรับคาวหวานโบราณจำนวนนับร้อยชุดที่เป็นมรดกตกทอดอายุกว่า หนึ่งร้อย ปีค่ะ
น้องอันก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ศาลานะคะ และเราจะมาดูสำรับนะคะ อาหารคาวหวาน ซึ่งต้องบอกว่าสำรับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณตอนนี้นะคะ เป็นสำรับของคนชนชาวมอญค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เขาจะมีการจัดเตรียมอาหารทั้งคาวแล้วก็หวานจัดอยู่ในถาดเดียวกันนะคะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าสำรับที่คุณผู้ชมเห็นเนี้ยเนี่ยเป็นสำรับของชาวมอญที่เก็บไว้ตั้งแต่บรรพบุรุษ ซึ่งหาดูที่ไหนไม่ได้นะคะ นอกจากที่นี่นั่นเองค่ะ ซึ่งอายุของสำรับที่นี่นะคะ ต้องบอกว่าเก่าแก่มากๆเลยทีเดียวค่ะ เรื่องของเครื่องเบญจรงค์เนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรที่สอดคล้องกับคู่บ่าวสาวคะ
อ๋อใช่คือว่าคู่แต่งงานพ่อแม่จะจัดเตรียมไว้ให้
อ๋อ
เป็นเครื่องเรือนแบบว่าเวลามีงานบุญก็จะเอาออกมาทำบุญกัน
อืมก็คือจะได้ในช่วงของแต่งงาน
ถวายพระ อ่า
สำหรับคู่บ่าวสาวจะต้องมีทุกบ้านโดยที่
ต้องมีขัน
สำหรับผู้ที่จะถ่ายภาพนะครับหวานเชิญด้านใน
พ่อแม่จะจัดเตรียมไว้ให้
ขันขันขันหนึ่งลูกขัน
ได้เลยนะครับ เชิญด้านในนะครับ
ขันพานรองอ่ะ
ไปดูได้เลยนะครับ
ค่ะ
สำหรับใส่ข้าวอ่ะ
ซึ่งชาววัดสุธาโภชขอต้อนรับทุกท่านด้วยความ
ทำบุญ แล้วก็ สำรับข้าวหวาน
ค่ะ
เคารพนะครับ
อ่า ชุดเป็นชุดเป็นชุด
ซึ่งสำรับข้าวหวานนี้
คุณยายคะสำรับของอาอาอาหารคาวหวานที่จัดนี้
ตั้งแต่สำรับมาชุดแต่งงาน
ค่ะสำหรับชุดแต่งงาน
ชุดแต่งงาน อ่า
อ่าก็คือ
แต่แต่คนอื่นเขาก็มีสำรับใหม่ๆนะเขาก็ซื้อใหม่ทั้งนั้นนะของใหม่ๆเบญจรงค์
สำสำหรับ สำหรับแต่งงานนี่ก็หมายหมายความว่าตั้งแต่สมัยคู่บ่าวสาวที่เขามอบให้
อ่านั่น นั่นนะ
อ๋อก็คือเป็นมรดกตกทอด
ใช่จ้ะ อ่าใช่จ้ะอืม ก็เก็บรักษาไว้
เก็บรักษาไว้
อ่า
แล้วพอถึงช่วงเทศกาลมีกิจกรรมก็นำมาถวาย
อ่าแล้วก็ออกอ่านำมาถวาย
ใส่
อาหาร
ใส่อาหารถวายพระ
ข้าวหวานมาถวายพระอืม
ค่ะ
นี่ของของยายเนี่ยของเก่าแก่ถาดกระเบื้องเนี่ย หายากเดี๋ยวนี้มันหาไม่ได้แล้ว
ก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
อ่าไม่มีแล้วอืม ของคุณยายเนี่ยหกสิบกว่าปีแล้ว อ่าเก็บไว้ให้ลูกหลานต่อ
ถาดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ซึ่งมีอายุค่ะร้อยกว่าปีแล้วทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นบรรพบุรุษนะคะ ก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยลูกหลานนะคะนำถาดนี้นะคะ มาจัดสำรับเพื่อถวายพระนั่นเองค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือบรรยากาศที่สนุกสนานและเป็นงานประเพณีทำบุญซึ่งน้องอันนะครับสาวหน้ามนคนหน้าบานนำมาฝากคุณผู้ชมนะครับประเพณีนี้ถือว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานแล้วก็เป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนนะครับเราก็ควรที่จะส่งเสริมและสนับสนุนประเพณีดีๆนี้ซึ่ง ทุกๆปีนะครับใครที่มีเวลาก็แวะไปเที่ยวไปชื่นชมไปไปท่องเที่ยวกันได้นะครับที่บริเวณใกล้ๆกรุงเทพมหานครของเรานี่เองวันนี้หมดเวลาแล้วครับทีมงาน ptsiamrath ทีวีต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ